สวีดัสสวัสดีนะครับผมอยู่กับผมนะครับเอฟชนายุทธนะครับกับสเก็ตฟุตบอลครับในช่วงดึกๆแบบนี้นะครับผม comeback แล้วนะผมพร้อมประตูแรกนะครับเอลเลียตเนี่ยเปิดใจหลังคืนสนามใน ห้า เดือนนะครับกลับมาแล้วนะครับสำหรับฮาวิเอลเลียตนะครับผม ฮาวิเอลเลียตนะครับผมดาวเตะทีมลิเวอร์พูลเนี่ยกล่าวเปิดอกครับหลังหายเจ็บกลับมาลงเล่นได้นะครับเป็นเกมแรกใน ห้า เดือนครับแถมยิงประตูแรกของตัวเองในสีเสื้อหงแดงเนี่ยได้จากเกม เอฟ เอ ครับรอบสี่นัดชนะคาร์ดิฟสามประตูต่อหนึ่งครับที่แอนฟิลด์ครับเมื่อวันอาทิตย์ที่หกกุมภาพันธ์ก็คือวันนี้นะครับ ดาวเตะวัย สิบแปด ปีครับผมเจ็บหนักถึงขนาดข้อเท้าเคลื่อนครับเมื่อเดือนกันยายนปีที่แล้วนะครับและลงเล่นเป็นตัวสำรองประทะทีมจากเวลส์พร้อมวอลเลย์บอลนะครับตรงตาข่ายได้อย่างสุดสวยครับเป็นประตูที่สามของทีมเจ้าบ้านนะครับ มันยากครับผมที่จะอธิบายเป็นการพูดนะผมมันเป็นวินาทีที่ผมและครอบครัวของผมเนี่ยจะจดจำเอาไว้เอเลียตกล่าวเอ่ยไว้นะครับผมผมอยากจะขอบคุณทุกคนนะครับที่อยู่สโมสรลิเวอร์พูลครับเป็นอย่างสูงรวมถึงแฟนบอลครับด้วยที่สนับสนุนและรักผมตอนนี้ผมกลับมาแล้วนะครับ ในที่สุดครับผมวันนี้ผมก็ยิงประตูต่อหน้าแฟนๆได้หลังจากที่ผมรอมานานมันไม่เลวเลยนะครับ คนหนึ่งครับที่ผมอยากขอบคุณก็คือโจลูอิสนะผมเขาเป็นหนึ่งในทีมกายภาพของเราซึ่งดูแลผมตั้งแต่เช้าของทุกๆวันนะครับผมและเราเนี่ยไม่เสร็จหน้าที่กันจนกระทั่งถึงช่วงดึกนะครับ เขาทำให้ผมเนี่ยแข็งแกร่งขึ้นอีกครั้ง ด้านเดโก้โชต้าครับซึ่งซัดเม็ดแรกของเกมครับผมได้เสริมว่าฟุตบอลถ้วยนะผมเป็นเกมที่ยากเสมอครับแม้จะเป็นการเล่นกับทีมจากลีกที่ต่ำกว่าเรารู้ว่านี่คือมนต์ขลังของ เอฟ เอ ครับ ประตูแรกสำคัญเสมอครับผมมันยากที่จะหาพื้นที่กับทีมที่ลงไปตั้งรับต่ำนะครับแต่สุดท้ายเราก็จะได้สามประตูและผ่านเข้ารอบต่อไปนะครับ ต่อการคืนสนามของเอเลียตนะผมซึ่งลงเล่นเป็นตัวจริงอ่าซึ่งลงเล่นเป็นตัวสำรองนะผมและกระทุ้งประตูได้เนี่ยสตาร์โปรตุเกสครับเอ่ยว่าหวังว่ามันจะเป็นประตูแรกของเขานะในอีกหลายๆประตูอาการเจ็บที่รุนแรงต้องใช้เวลาเยียวยานานและเขาต้องฟิตร่างกายโดยลำพังในยิมครับผมเขายิงประตูได้ในการ comeback และมันเป็นวันที่น่าจดจำสำหรับเขาและครอบครัวของเขาเองด้วยนะครับ ก็คือว่าโอ้โหเอเลียตกลับมาครั้งนี้คือซัดประตูแรกของเขาได้นะหลังจากห่างหายจากข้อเท้าเคลื่อนครับผม เป็นอะไรที่โอ้โหเปิดมาได้ดีมากๆสำหรับฮาวิเอเลียตของเรานะผมดาวรุ่งสุดจี๊ดสุดจี๊ดปรี๊ดปิดปูดนะครับของลิเวอร์พูลนะผมต้องติดตามฟอร์มของเอเลียตต่อไปครับว่าจะเป็นยังไงต่อครับขอบคุณครับที่รับฟังในช่วงดึกแบบนี้ครับสวัสดีครับ